อุบัติเหตุร้ายแรงครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อเครื่องบินโดยสารรุ่น McDonnell Douglas ดี ซี สิบ เที่ยวบินที่ เก้าแปดหนึ่ง ของสายการบิน Turkish Airlines ตกลงในป่าเมืองเออร์เมนันวิลทางตะวันออกเฉียงเหนือของกรุงปารีสประเทศฝรั่งเศส หลังจากออกเดินทางจากท่าอากาศยานออร์ลีกรุงปารีสมุ่งหน้าสู่กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
And then a very short last leg over
หายนะครั้งนี้เกิดจากการปิดล็อกประตูห้องเก็บสัมภาระของเครื่องบินอย่างไม่ถูกต้อง เป็นผลให้ประตูห้องสัมภาระหลุดและเปิดออกในขณะบิน ทำให้แรงดันอากาศในห้องผู้โดยสารเปลี่ยนแปลงไปอย่างฉับพลัน ส่งผลให้เกิดความเสียหายอย่างใหญ่หลวงต่อเครื่องบิน รวมไปถึงเครื่องยนต์ที่ถูกทำลาย ไปจนถึงการพังทลายของพื้นห้องโดยสารบางส่วน ทำให้นักบินไม่สามารถควบคุมทิศทางของเครื่องบินได้ จนเครื่องบินดิ่งลงสู่พื้นในที่สุด ฆ่าชีวิตผู้โดยสารและลูกเรือทั้งลำไปทั้งสิ้น สามร้อยสี่สิบหก ราย ซึ่งนับว่าเป็นอุบัติเหตุทางเครื่องบินพาณิชย์ครั้งร้ายแรงที่สุดของฝรั่งเศส และยังเป็นอุบัติเหตุทางเครื่องบินครั้งแรกของโลกที่มียอดผู้เสียชีวิตมากกว่า สองร้อย คน